สวัสดีครับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ครูบอยก็เป็นคลิปออกกำลังกายนะครับก็คือวันนี้จะเป็นเกมนะครับเกม ชิงไข่มังกรนะครับวันนี้ครูบอยมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับครูอะไรเอ่ยเด็กๆจำได้ไหม เอาสองเอาสามอะไรจำได้ครูอะไร เปิดแว่นหน่อยนิดนึงเปิดแว่นนิดนึง โอเค เห็นหน้าหล่อๆแล้วนะครับครูแมนนั่นเองนะครับสอนวิชาคอมพิวเตอร์นะครับแต่วันนี้ยังไม่ได้ยกคอมพิวเตอร์มาช่วยครูบอยทำคลิปของวิชาพละศึกษาก่อนนะครับวันนี้ก่อนเราจะออกกำลังกายกันครูบอยบอกแล้วนะครับแต่ละขั้นตอนนะครับมีนะครับกลับไปดูคลิปการยืดกล้ามเนื้อของครูบอยก่อนนะแล้วค่อยมา เล่นเกมนี้นะครับเกมนี้ชื่อว่าเกมชิงไข่มังกรนะครับเกมนี้ให้คุณพ่อคุณแม่เล่นกับ ลูกๆได้เลยนะครับผม เกมนี้นะครับจะฝึกความเร็วนะครับความเร็วการสังเกตนะครับประสาทสัมผัสต่างๆเลยนะครับหลายๆส่วนวันนี้นะครับเกมชิงไข่ไปถึงนะครับอุปกรณ์ครูบอยวันนี้ มีห่วงฮูลาฮุปหรือว่าเราเอาอะไรก็ได้นะครับทำเป็นวงกลมนะครับสอง ลูกบอล วันนี้ครูบอยมีลูกบอลจะง่ายหน่อยถ้าใครไม่มีเป็นก้อนหินใบไม้หรืออะไรก็ได้นะครับที่จะนำมาเก็บเนาะ สามเป็นนี่เป็นอุปกรณ์เป็นลูกตุ้มนะครับเป็นลูกตุ้มวันนี้ครูบอยใช้ลูกบอลอาจจะโดนได้แต่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เนาะผู้ปกครองเล่นได้ สี่ ตะกร้าเลยนะครับไว้ใส่ลูกบอลเนาะ วันนี้ครูบอยนะครับกับครูแมนก็จะมาสาธิตเกมเก็บไข่มังกรนะครับชิงไข่มังกรครูแมนก็จะเป็นมังกรนะครับครูบอยก็จะเป็นเจ้าชายตัวน้อยๆ <laughs> มาคอยเก็บไข่มังกรเนาะ ตั้งชื่อตัวเองซะน่ารักเลยนะครับผม วิธีการเล่นนะครับเกมนี้ ลูกบอลอยู่ในห่วงนะครับถือว่าอยู่ในรังของเขานะครับครูบอยก็ต้องไปแย่งมาให้ได้แต่ว่าอุปสรรคมีคือนี่ไง เจ้าลูกตุ้มของเจ้ามังกร จะคอยแกว่งอยู่ เพราะฉะนั้นเราทำยังไงถึงจะให้ได้ถ้าเดินเข้าไปแบบนี้ โอ้ยชนเลย เราก็ไม่สามารถเก็บไข่ได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้น คานไปได้ไหมลองคานดูนะเข้ามาใกล้โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้วทำยังไงเด็กๆพอมีวิธีไหมช่วยบอกครูบอยหน่อยครูบอยขอลองอีกวิธีหนึ่งนะว่าจะได้หรือเปล่าโอเคพร้อมแล้วนะไปพร้อมกันเลยหนึ่งสอง ไปแล้วครับค่อยๆไป ค่อยๆก้ม ยิบมา ดูให้ดีนะดูให้ดีนะ ดูให้ดีนะอย่าเผลออย่าเผลอ แรงขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้วเด็กก้มลง ดูก้มลงดูลูกบอลด้วยก้มลง เฮ้ยเฮ้ยก้มลงเหยียบมาอีก อุ้ยตัวอะไรบินผ่านมาเร็วเร็วเร็วโอ้โห เป็นไงโดนแล้วเด็กๆเต็มเต็มเลย โดนไข่มังกรเข้าไปเต็มๆเลย แสดงว่าครูบอยนี่ อยากได้เยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะ วันนี้ครูบอยเก็บได้กี่ไข่เอ่ยเรามานับกันหน่อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดแล้วครูบอยได้10ไข่พอดี วันนี้เจ้ามังกรโหดจังเลย เจ้าชายน้อยได้แค่10ไข่เองเกมนี้ครูบอยให้น้องอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3สามารถ เล่นได้ด้วยกันเลยนะครับความยากง่าย ขึ้นอยู่กับการแกว่งนะให้ผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่สามารถกำหนดการแกว่งได้เลยนะครับครูบอยเป็นได้10ไข่ เด็กๆลองดู อาจจะเป็นใบไม้หรืออะไรก็ได้ มาวางแล้วก็หยิบหยิบหยิบนะครับ ลองดูว่าจะได้กี่ไข่ โอเคไหมถ้าได้เยอะกว่าครูบอยอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ถ่ายคลิปส่งมาให้ครูบอยดูด้วยนะโอเคไหม ครูแมนถ้ามังกรบ้านไหนไม่โหดเดี๋ยวจะให้ครูแมนไปแทน ให้ไปแกว่งแรงๆเลยนี่กลัวไหมโอเค อ้าวครูแมนว้าว <laughs> น่ากลัวจังเลยอ้าววันนี้เจ้ามังกรกับเจ้าชายน้อย จะลาเด็กๆไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเด็กๆอย่าลืมยืดกล้ามเนื้อก่อน พักผ่อนด้วยนะโอเคบ๊ายบายขอบคุณครับ